มีที่ไปที่มาอย่างไร ในพระวินัยเองนะพระเทวทัตนี่ก็ก็จะทำ เรื่อง เกี่ยวกับสังฆเภทนะโยมนะเรื่องใหญ่ๆ การทำลายสงฆ์ ให้แตก นะ ทำลาย ชินจักรของพุทธเจ้าโดยการ หลอกนะให้พระภิกษุบวชใหม่เนี่ยนะประพฤติตามตน มีการแยกกันทำสังฆกรรมต่างๆนี่ก็เป็นเหตุให้ บัญญัติเรื่องของ สังฆเภทและก็เป็นอธิกรรมิกะของภิกษุที่ กระทำ สังฆเภทแล้วถูกสงฆ์สวดแล้ว มีการตักเตือนนะ อยู่ในสังฆทิเศษนะข้อที่สิบนะ สังฆเภท สิกขาบท แล้วก็อยู่ในสังฆเภทสังฆเภทขันธกะด้วยใน นอกปาฎิโมกข์ เป็นขันธกะเป็นวัดอย่างหนึ่ง แต่ก่อนถึงที่จะถึงจุดนั้นในเรื่องราวพระวินัยนั้น ก็มีเรื่องราวที่ นำมากล่าวนี่แหละเริ่มต้นเดิมทีก็มาจากกษัตริย์ท่านก็บวชจากตระกูลกษัตริย์เป็นญาติกับพุทธเจ้านั่นเองเป็นพระประยุรญาตินั่นเอง แต่ว่าเป็นทางฝ่าย ของโกโกริยะ อีกเมืองหนึ่งซึ่งก็ เป็นลูกของสุปพุทธะสักยะ ทั้งสองท่านนี้ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยก็ถูกธรณีสูบนะ พ่อนี่ไปขวางทางเสด็จ บิณฑบาตของพุทธเจ้าก็ถูกพยากรณ์เอาไว้ก็ถูกธรณีสูบในวันที่เจ็ดหลังจะได้ทำกรรมหนัก ส่วน ท่านพระเทวทัตเองเนี่ยก็โดนธรณีสูบเหมือนกันที่หน้าวัดพระเชตวัน มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่พูดไว้เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวกับส่วน วงกว้างขนาดนี้นะแต่ว่าส่วนตัวนั้นนะ มันยาวนานนะโยมนะส่วนตัวท่านกับพุทธเจ้านะ พระเทวทัตเนี่ยส่วนตัวหลายชาติแล้วตั้งแต่โน้นย้อนกลับไป อาจจะมีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าส่วนตัวยังไงแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของส่วนรวม แล้วก็มีผลกว้างขวางเพราะว่าบุคคลนี่ก็ทำการกระทบกระทั่งยุแย อาชาตศัตรูกุมารนี่ให้ปลงพระชนพระบิดาที่ว่าไว้ตั้งแต่แรก กระบวนการเริ่มตั้งแต่เข้าไปหาลาภสักการะหาผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะรองรับตน การไปคบกับพระเจ้าพิมพิสารก็คิดว่าไม่ได้แน่นอน เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบัน มีความตั้งมั่นในธรรมด้วยดี อันจะหลอก นะผู้ที่มีคุณเฉลียวฉลาดทำไม่ได้มีปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ พระเจ้าประเสนทิโกศลถึงแม้ไม่ได้เป็นพระโสดาบันแต่ก็นะท่านเป็นพระราชาที่ตั้งมั่น นะ เป็นพระราชาที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็ไม่กล้าอีกคิดไปคิดมาเนี่ยไปหลอกลูกชายพระเจ้าประเสนนั้นพระเจ้าพิมพิสารนี่แหละคือใครโยม พระเจ้าอาชาตศัตรูกุมารนะพระองค์ยังทรงพระเยาว์ยังไม่รู้ ดีรู้ชั่วนะ ในส่วนรายละเอียดต่างๆจริงๆเนี่ย ประวัติพระเจ้าอชาตศัตรูก็มีอีกนะโยมนะ มีอีกที่เชื่อมกันเพราะว่า พระเจ้าอชาตศัตรูท่านนี้ตั้งแต่ยังไม่ประสูติเลยโยมอยู่ในท้องของพระนางเวเทหีบุตร พระนางเวเทหีเวเทหีนี่ก็เป็น น้องสาวเรียกว่าเป็นน้องสาวของพระเจ้าประเสนทิโกศลสองพระองค์เนี่ยพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าประเสนเนี่ย ให้น้องสาวกัน ต่างคนต่างได้น้องสาวเนี่ยเป็นพระมเหสี คือสองเมืองนี้มีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกัน พระเจ้าอาชาตศัตรูเนี่ย ก็เลยเป็นพระญาติ ในส่วนของพระเจ้าประเสนด้วยพระเจ้าประเสนทิโกศลนั้นเป็นลุง โดยศักดิ์นี่เป็นลุง สองเมืองเนี่ยก็เชื่อมกัน นี่โบราณก็ทำกันอย่างนี้นะ แต่ตอนที่ พระนางทรงครรภ์เนี่ยพระนางเวเทหิ มีเนี่ย ปุโรหิตหรือว่าผู้รู้เนี่ย พราหมณ์เนี่ย พยากรณ์ไว้ว่า อาชาตศัตรูเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้มีชื่อนะ จะปรงพระชน พระบิดาแล้วก็ของราชอันนี้คือ การทำนายนะมีก่อน หน้าที่จะ พระเจ้าอาชาตศัตรูจะประสูติ พระนางเวเทหิรู้ว่า ลูกในครรภ์ของตนเองเนี่ยในท้องตนเองเนี่ยท้องเนี่ย จะออกมาแล้วฆ่าพระบิดาก็คือ เสด็จพี่ก็คือพระสวามีเนี่ย ก็เสียใจโศกเศร้าเสียใจลูกกับผัวนะ จะเลือกใคร ถ้าเป็นเราก็จะคิดกันหนักนะแต่พระนางนี่ รักพระสวามีมากรักพระเจ้าพิมพิสาร แอบ ไปรีดครรภ์นะโยม ให้ครรภ์ตก ไปอุทยานแล้วก็ไปรีดนะ ออกไหมตกไหม ไม่ตกยังไงก็ไม่ตกเด็กคนนี้เกิดมานี่มีบุญนะ บุญก็จะมีบาปก็จะมี จนพระเจ้าพิมพิสารนี่ล่วงรู้ ก็เลยเรียกมาสอบถามพระนางก็ทูลตามความจริงว่าต้องการไปรีดเอาครรภ์ออก เพื่อให้ให้ลูกนี่ตก พอลูกออกมานี่จะฆ่า เสด็จพี่ก็คือจะฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ก็บอกว่าให้เราได้เห็นลูกเถอะ นะเขายังไม่ได้ฆ่านี่ใช่ไหม อยากจะเห็นลูกนะอย่าอย่าทำอย่างนี้นะ นะอย่าได้ทำอย่างนี้พระองค์ก็เป็น พ่อที่รักลูกมากนะโยม นะรักมากๆ การพยากรณ์เนี่ย ยังไม่ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะหมอดูเนี่ยไม่แน่นอนก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่หมอธรรมดาใช่ไหมเป็นหมอในรั้วในวังแล้วก็คนโบราณในค่อนข้าง คือแม่นนะโยมนะ ใช้คำว่าค่อนข้างมีไหมผิดพลาดมี มีเหมือนกันมีชาดกที่ยืนยันไว้ว่ามีผิดเหมือนกัน แต่ว่า ส่วนมากถ้าหากว่า ใคร่ครวญแล้วนะก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอย่างเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะพอมี รายละเอียด ว่า พระเจ้าอาชาศัตรูเนี่ยจะปลงพระชนม์พระบิดา อันนี้ขอเล่าเรื่องตัวนี้ก็แล้วกัน พระนางเวเทหีก็เลยให้ รีดพระครรภ์เพื่อจะให้ พระครรภ์นี้ออกแต่ไม่ออกพระเจ้าพิมพิสารนี่ขอไว้ตั้งแต่นั้นมา คือเหตุให้พยากรณ์เพราะว่าวันที่แพ้ท้องนะโยม แพ้ท้องเนี่ยอยากกินเลือด อยากกินเลือด พระสวามี โอ้ถ้าเราแพ้ท้องเนี่ยผู้หญิงทั่วไปแพ้ท้องเนี่ย โยมแมวแพ้ท้องอยากกินอะไรส่วนใหญ่มีลูก ของเปรี้ยว บางคนก็กินปลาร้ากินปลาแดกบางคนก็กินอะไรแต่ละพัดอย่างโยมนุชนี่ตอนแพ้ท้อง อยากกินอะไรสตออ๋อเป็นคนใต้ <laughs> คนใต้คนใต้อยากกินสตอ ลูกก็มีเชื้อเนาะนี่นี่ยอมพิเศษนะ โยมโยมวันนี้อยากทานอะไรอยากกินอะไรอยากทานอะไรใช้คำผิดนะทานก็ได้กินก็ได้เนาะได้หมดนะอาตมาก็คนบ้านนอกนะ ไอศครีมอ๋อ อ๋ออยากกินไอศครีม ไม่เหมือนกันโยมแกะ จำไม่ได้แล้ว ใส่หน้าอย่างเดียวคนนี้นะ <laughs> เออนะโยมอ่าโยมเอิงไง ฮะ ผลไม้อ่าผลไม้ของเปรี้ยวอ่าของหวาน โยมข้างหลังไปถามแล้วเดี๋ยวค่อยถามวันหลังกันแล้วกันนะ <laughs> ถามหมดได้หมดเวลา <laughs> เดี๋ยวหมดเวลาซะก่อน แตกต่างกันนะโยมเห็นไหมแตกต่างกันนะ ไอศครีมสตอนะ ผลไม้ นะ อาหารอะไรต่างๆที่เราบางทีก็ตำส้มตำมาไหมบางคนก็อยากกินของเปรี้ยวของอะไรต่างๆไม่เหมือนกันบางคนอยากกินดิน เออดิน มีเหมือนกัน ไม่เหมือนกันแต่คนนี้แพ้ท้องอยากกินเลือด <laughs> เลือดอะไร เลือดคนอื่นไม่ว่านะเลือด หมูเลือดไก่อะไรกันเพราะว่าเลือดคนนะโยม แล้วไม่คนบรรดาคนนั้นเป็น พระสวามีด้วยอยากจะกินเลือดนะ โอ้โหนะ โหดนะ <laughs> ดูแล้วก็โหดร้าย เหตุนี้แหละจึงได้รับพยากรณ์นะโยมพยากรณ์เด็กคนนี้ตั้งแต่อยู่ในท้องว่าจะปลงพระชนพระบิดา เนี่ยเกิดมาเนี่ยถูกพยากรณ์ตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ พอพระนางรู้มั่นใจอย่างนี้ก็เลยจะพยายามเอาพระโอรสออก ไม่ให้ประสูติแต่ บุญของท่านก็ทำไปเยอะนะ ทำยังไงขันก็ไม่ตกโยม <laughs> ไปทำยังไงก็ไม่ตกไม่ยอมตก จนพระเจ้าพิมพิสารนี่ล่วงรู้ขึ้นมาก็สั่งให้ระงับแล้วก็ห้ามไปด้วยนะห้ามไปอุทยานเด็ดขาดเดี๋ยวไปแอบทำอีกก็ไม่ใช่ไปครั้งเดียวโยมหลายครั้ง แต่ทำยังไงก็ไม่ตก ทำหลายประการทุกวิถีทาง พระราชาให้คนอารักขาอย่างดีเลยทีนี้ ห้ามทำตั้งแต่วันนี้ไป จนพระครรภ์เนี่ยแก่แล้วก็คลอดออกมาประสูติในวันประสูติก็ตั้งชื่อว่าอาชาตศัตรู นะ ก็มีแปลไว้หลายความหมายผู้เกิดมานี่ไม่เป็นศัตรู ไม่มีศัตรูไม่เป็นศัตรูหรืออีกความหมายหนึ่งก็มีความแปลว่าผู้ที่เป็นศัตรูกับพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิด <laughs> ก็มีนะเออแต่ความหมายหลังนี่พระราชาน่าจะตั้งแบบนี้ว่านะผู้ไม่มีศัตรูเกิดมาโดยไม่มีศัตรูเนี่ย นั้น ก็เจริญวัยมาเรื่อยๆ นะพระบิดาเนี่ยก็ดูแลรักมากโยมพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ความรักไปปรากฏตอนที่พระเจ้าพิมพิสารในสวรรคตแล้วนะ แม่เล่าให้ฟัง ตอนขนาดขึ้นพิพากษาคดีความเนี่ย พระโอรสเนี่ยอันใครๆดูแลเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดนะ ร้องไห้กระจองงอแงเป็นนิ้วนิ้วเนี่ยมีฝี มีฝีบวมนะ กำลังกัดหนองอ่ะ คนอื่นก็เอาหยุดไม่ได้อย่างกันแสงร้องไห้สุดท้ายก็ต้องเอาไป ยื่นให้พระราชาพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยรับมาอุ้ม เห็นพระโอรสตอนนั้นก็กำลังว่าความอยู่ท่ามกลางสาธารณชนอย่างนี้โยมใหญ่มากมายใช่ไหมเป็นพระราชาเป็นประธานการตัดสิน ลูกก็มา งานก็มาทำยังไงโยมเหตุการณ์เฉพาะหน้าลงจากบัลลังก์ก็ไม่ได้ ก็ได้แต่ เอานิ้ว ของพระโอรสน่ะที่เป็นฝีเนี่ยอมเอาไว้อมช่วยบรรเทาความทุกข์ให้ลูก จูบของพ่อของแม่เนี่ยมันเทาได้นะโยมนะสัมผัสของพ่อสัมผัสของแม่เนี่ยมันทำให้ลูกหายเจ็บนะ อบอุ่นนะก็อม นะอมจนฝีแตกนะโยมแตกแล้วก็ไม่ได้ลุกออกไปบ้วนทิ้งกลืนฝีทั้งเลือดนะลงไปในคอหมดเลยอันนี้คือความรัก ของพระเจ้าพิมพิสารที่มีต่อพระโอรสพระเจ้าอาชาตศัตรู แต่ว่าในรั้วในวังก็มีเรื่องของการมีแม่นมอะไรต่างๆนะการที่จะให้ดูแลตลอด เวลานี้ไม่ได้ ก็ต้องมี พี่เลี้ยงมีนางนมต่างๆอาชาตศัตรูกุมารเนี่ยก็ไม่ได้นะ อาจจะล่วงรู้ตรงในส่วนนี้ รู้ในภายหลังนะเรื่องนี้มารู้ตอนที่พระนางเวเทหิเนี่ยเสด็จแม่เนี่ยเล่าให้ฟัง ตอนที่ เสด็จพ่อเนี่ยสวรรคตแล้ว ทำไมเสด็จพ่อสวรรคตก็นี่เริ่มมาจากพระเจ้า อชาตศัตรูไปเลื่อมใสพระเทวทัตนี่เหตุการณ์มาตรงนี้ มาตรงนี้ พอ พระเจ้าอาชาตศัตรูตอนนั้นเป็นกุมารเลื่อมใสแล้วพระเทวทัตก็ยุแย่ ว่า จริงๆอะ ท่านก็ต้องได้ขึ้นครองราชย์อยู่แล้ว เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นพระโอรสที่เกิดจากอกเป็นอุปราชต่อไปก็จะตำแหน่งขึ้นไปใช่ไหม แต่ท่านมีคำพูดว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่ <laughs> มันไม่แน่ไม่นอนนี่อย่างนี้นะ อืม นี่คำพูดอย่างเงี้ยมันไม่แน่ <laughs> มันไม่แน่ ท่านเนี่ยต้อง ปลงพระชนพระบิดาขึ้นครองราชย์ส่วนเราก็จะปลง พระชน พระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นพุทธเจ้านี่นะคือความคิดของท่านนะโยมออกมาจากท่านพระเทวทัตจึงว่า เลวร้ายไหมโยม เลวร้ายมากๆนะ จริงๆความคิดนี่มีเหตุนะมีเหตุมาตั้งแต่อดีตที่ว่านั่นแหละยาวไกลมากเลยผูกพยาบาทในพุทธเจ้าจนมาถึงไอ้ตัวจิตตุบาทที่เป็นโทสะแล้วก็คิดปองร้าย ในส่วนพุทธเจ้าจากนั้นก็เสี่ยมสอนพระกุมาร ให้ทำแบบนี้พระกุมารก็เชื่อนิยม ศรัทธาพระเทวทัตเห็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นงูใช่ไหมเออไม่ใช่งูเป็นกุมารมีฤทธิ์ มีสังวานเป็นงูต้องเจ็ดตัวนะ ที่แขนที่ขาที่คอที่หัวแล้วก็ คาดกลางอีกเฉวียงบ่าอีกเชื่อสนิทใจเลย ศรัทธาอะไรแล้วมันเป็นอย่างนี้นะโยมนะตั้งจิตเอาไว้ผิดคบคนพาลทั้งนั้นนะโยมพาลพาไปหา พาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา พาไปหาผลหามรรคหาผลนะ ยิ่งเป็นบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิตด้วยเนี่ย เชื่อ วันหนึ่งก็เลย ตั้งใจเลยปลงพระชนพระบิดาเป็นเด็กยังไม่รู้อะไรแต่คิดว่าทำได้ก็คือว่า พก มีดน้อย เขาเรียกกริชใช่ไหม พกกริชไม่ได้ใช้พกพกเข้าไป พกเข้าไปเฝ้าพระบิดา แต่ว่าด้วยความเป็นผู้ที่ เป็นพระกุมารประสบการณ์อะไรต่างๆก็ดูออกคนในรั้วในวังก็จะมีอะไรโยมเจ้าหน้าที่พนักงาน อมาตย์เล็กอะไรต่างๆ ทหารมากมายแวดล้อมพระราชาไม่ใช่ง่ายนะสมัยนี้เขาเรียกอะไรโยม บอดี้การ์ดนี่ บอดี้การ์ดก็ได้นะคนรวยแต่ทหารรักษาพระองค์อะ ทหารรักษาพระองค์ที่เข้มงวดมากตรวจตราแม้กระทั่งเด็กก็ไม่เว้น อาการออก กระสับกระส่าย พอจะเข้าวังเนี่ยก็ดูดุกดิกแปลกก็เลย ขอค้นตัวเจอเลยโยม เจออะไรติดอาวุธที่พกมามีดน้อยที่พกมา เขาก็จับมาถวาย ต่อหน้าพระราชาพระองค์ก็ถามว่าพกมาทำไม ก็ตอบตามตรงนะคิดจะฆ่า พ่อ คิดฆ่าพระบิดาโอ้น่ากลัวเนาะ <laughs> น่ากลัวคิดฆ่าพ่อลูกคิดฆ่าพ่อนี่ ถ้าฆ่าสำเร็จเป็นไงโยม อานันตริยกรรมใช่ไหมเออ เห็นว่าฆ่าใครก็น่ากลัวแต่นั้นอันนี้ฆ่าพ่อมีพระคุณเป็นกุมารแท้ๆทำไมต้องฆ่าทำไมต้องคิดจะฆ่าเรา พระเจ้าพิมพิสาร ถามว่า ข้าพระองค์เนี่ยนะฆ่าพระองค์แล้วก็จะเป็นพระราชาแทนนะตอบไปตามนั้นเลยนะแต่ไม่ได้บอกว่าใครเสี่ยมสอนนะบอกตามนั้นแหละเออ ท่านก็ใคร่ครวญนะ ถึงเวลาแล้วอย่างนี้นะไม่ต้องฆ่าแล้วหรอกงั้นตั้งให้เป็นพระราชาเลยคือลงจากบัลลังก์ในวันนั้นนะไม่นานเลย พระราชาก็สละสมบัติให้เลยโยม ให้ลูกเนี่ยเป็นพระราชาแทนอภิเษกให้เลยนะ โอ้ ใจของพ่อนะโยมนะ ใจของพ่อนี่ ลูกต้องการอะไรก็ให้ ตั้งให้เป็นพระราชาทีนี้พอหลังจากนั้นมาก็มีการอภิเษกให้พระเจ้า อาชาตตตูนี่เป็นพระราชาของแคว้นมคธ เหตุการณ์ยังไม่จบโยม ยังไม่ได้ฆ่าพ่อใช่ไหม ฆ่าพ่อไม่สำเร็จแต่เป็นพระราชาแล้วนะ แต่การ ฆ่าพ่อจะต้องมีไหมนะวันนี้ไม่ทันนะโยมนะ ไม่ทันไม่ทันเวลาเหตุการณ์ ดูเหมือนจะไปได้ดีนะโยมนะแต่เหตุการณ์มันก็พลิกผัน มาดูยัง จะพลิกผันอย่างไรต้องดูว่าพรุ่งนี้ นะเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรต้องพรุ่งนี้นะโยมนะวันนี้สมควรแก่เวลาเวลาหมดหมดเวลา นะ เวลาและวาลีก็มิใช่มีไว้คอยใครใช่ไหม เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา โอเอและอึดอาดมักจะพลาดวาสนาเศร้าส้อยและโศกาอนิจจารอช้าไป จะช้ายังไงก็รอพรุ่งนี้ก็แล้วกันโยมนะให้มาวัดทุกวันก็แล้วกันติดตามตอนต่อไปอันนี้อนุโมทนา ขึ้นชื่อว่าการเจริญกุศล ก็ควรเจริญทุกวันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ที่วัดที่บ้านนะที่ทำงาน นะทุกที่ถ้าเรานึกถึงบุญได้ดีโยม นึกถึงบุญตอนเช้าบุญตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นตอนแลงตอนค่ำ นึกถึงประจำก็มีกำลัง นะให้เราได้ทำความดีต่อๆไป นะส่วนพ่อแม่อยู่ที่บ้านก็ดูแลอุปถากไม่ขาดท่านอันนี้ก็เป็นบุญที่บ้านที่เราได้ทำหรือญาติผู้ใหญ่ นะผู้ใจดีทั้งหลายอุปการะต่อเรามาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก ความกตัญญูนี่ก็ทำให้เรา ปกป้องบุคคลผู้กตัญญูนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกที่ที่ไป นะบุญที่วัดวาอารามรัตนตรัยบูชานี่ก็ปกปักรักษาตนเองและครอบครัว นะ ให้อยู่ในความสุขความเจริญครรลองคองธรรมตั้งอยู่ในกรรมบทต่างๆอันนี้ก็ เป็นบุญที่ควรสั่งสมทุกวันบุญนี้ก็จะเป็นปัจจัยแก่การพ้นทุกข์ในอนาคตการนะอันใกล้ด้วยกันทุกคนทุกท่านวันนี้ขอบุญที่ปรารภรัตนตรัยจงเป็นตบะ เป็นเดชะพลวะปัจจัยหนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ อิทังโน ยาตีนางโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตะโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด สาธุ สาธุ